You can do คุณทำได้แน่ๆนะครับ นี่เป็นไพ่ธรรมดานะครับโอเค โอเคอ่ะแบบนี้นะครับผมจะตัดลงมาตรงนี้ลงมาอย่างนี้นะครับ ปั๊บเดี๋ยว เท่าไหร่ก็ได้นะครับกี่ครั้งก็ได้แล้วแต่ตอนนี้ก็ให้ผู้ชมหลังจากตัดเอาอย่างนี้ลงเอาลงไปอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ ให้ผู้ชมจำเบอร์นี้ไว้นะ The Jack of Spades แจ็คโพธิ์ดำนะครับเอาวางไว้ตรงนี้นะครับ เราตัดมาทับเลยตัดมาอย่างนี้เลย นี่เห็นไหมอ่ะตอนนี้เราจะกรีดไพ่มาดูนี่ปุ๊บ อ้าว เรามันมีบีเบอร์10ใบเดียวนะครับที่หงายอยู่นะครับโอเคเราจะนับลงไป10ใบนะครับนี่10ใบ10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใช่ไหมแล้วก็ใบนี้คือใบอะไรนะครับแจ็ค โพธิ์ดำแจ็คก็มาเห็นไหม อุ้ยมันตรงเป๊ะเลยเห็นไหมคุณทำได้แค่นี้ โอเค ผมบอกแล้วว่าคุณทำได้ โอเคแบบนี้นะครับเขาทำได้ยังไงใช่ไหมอย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วก็มีเอา10นะครับ10นี้นะครับวางไว้หงายไว้นะครับเอาไว้ด้านล่างเลย Under face up โอเค under there. After that we 10 card 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10ใบนะครับวางไว้ข้างล่างเลย 10 underneath โอเค After that we just take this one โอเค เราสมมติเรา spread อย่างนี้นะครับเราต้องระวังนะครับอย่าให้ถึงนี้นะโอเค โอเคจากนั้นเสร็จแล้วก็มาจับขึ้นมาอย่างนี้นะครับปั๊บเราใส่มาว่าตรงไหนก็ได้แต่อย่าให้ถึง10ใบนะครับ11ใบนะครับโอเค Don't over than 10 11 11 card okay here just take like this okay how many they like okay it says stop okay stop remember this number จำเบอร์นี้ไว้นะครับเบอร์8ใช่ไหม8โพธิ์ดำนะครับเอาวาง8โพธิ์ดำนะแล้วก็ตัดมาทับทับอย่างนี้ ตัดมาทับ ตอนนี้ก็เรามากรีดดู8ปุ๊บ อ้าว8โพธิ์ดำไหนไม่เป็นไร นี่10ใช่ไหมมี10เบอร์เดียวที่หงายอยู่ มันหงายขึ้นมาได้ยังไม่รู้10อ๋อมันจะบอกว่า10นี่นะครับ It mean 10. Now count down 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. เมื่อกี้จำได้ไหม You remember the eight of spade? <laughs> แปดโพธิ์ดำเห็นไหมเออ คุณทำได้ใช่ไหม เออทำได้ทำตามเลยทำได้เลย <laughs>